ถึงแล้วค่ะ ของถึงแล้ว จากน้องกาซ่าค่ะ ของถึงแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิดกล่อง เปิดกล่องกันก่อนเนาะ อะไรเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดก่อนค่ะ มาดูด้วยกัน ดูด้วยกัน ผู้ใดว่าเพื่อนในโซเชียลมี เพื่อนในโซเชียลมีตัวตนไหมคะ น่ารัก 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 กล่องเล็กๆ น่ารัก ดูสิ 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 อุ๊ย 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 เจอแล้ว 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 ขอบคุณน้องกาซ่าค่ะ อุ๊ย สวยด้วย สวยด้วย นี่ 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 โอ้โห อุ้ย เอา คือบอกว่าให้เส้นเดียวไง อุ้ย โอ้ย ให้มาสามเส้น อุ้ย อันนี้อีก ว้าย มันบอกว่าเอาเส้นเดียวนะ ว้าย ให้ทั้งสามเส้น ว้าย สวยจังเลย ขอบคุณน้องกาซ่า ไม่เอี่ยม โอ้โห โอ้ สวยค่ะ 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 อุ๊ย สวยจังเลย อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ย มันไม่เข้ากับเสื้อ เดี๋ยวต้องใส่เสื้อใหม่ อุ๊ย สวยจังเลย ขอบคุณค่ะ อุ๊ย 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 เอ้า อันนี้ด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้สร้อยข้อมือ อ๋อ อันนี้สร้อยข้อมือ อ๋อ อันนี้สร้อยข้อมือ โอ้โห อุ้ย สุดยอด สุดยอด อุ้ย พอดี พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะเลย เออ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นสร้อย อันนี้เป็นสร้อย อุ้ย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อุ้ย อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็สวย อื้อหือ อันนี้ก็สวยค่ะ โอ้โห อุ้ย เข้ากัน เข้ากัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย สวยจังเลย ของชอบอยู่กับคนมักเนาะ ของมักอยู่กับคนชอบเนาะ สุดยอดค่ะ